หลังจากไต้หวันปลดล็อกเรือสำราญระหว่างประเทศลำแรกก็เข้าจอดเทียบท่าเรือจีหลงเมื่อวานนี้ ชื่อเรือสำราญ Explorer Dream ซึ่งอยู่ในเครือบริษัท Dream Cruise มีลูกเรือที่ต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบแปด คน หากผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นลบก็จะต้องเฝ้าสังเกตการต่ออีก เจ็ด วัน จึงสามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติ โดยอนาคตคาดว่าจะเปิดให้ล่องเรือข้ามเกาะกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ
检疫期间有发生有传染、有确确诊的状况，我们应该是会暂停。
กรมควบคุมโรคและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนมากไปยังท่าเรือตั้งแต่เช้า ลูกเรือของ Dream Explorer จำนวน ห้าร้อยแปดสิบแปด คนเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด นอกจาก ห้าสิบ คนที่ต้องกักตัวบนเรือแล้ว ที่เหลือก็ถูกส่งแยกกักตัวตามจุดต่างๆ ในจำนวนนี้ หนึ่ง คนมีอาการน้ำมูกไหล ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นหญิงตั้งครรภ์ได้ ห้า เดือน มีอาการไม่สบาย จึงถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล ส่วนคนอื่นๆโดยสารรถบัสที่จัดให้นั่งสลับกันเพื่อพาตัวไปยังโรงแรมที่พักเพื่อกักตัว สิบสี่ วัน เรือสำราญ Explorer Dream ต้องจอดเทียบท่าเรือจีหลงเป็นเวลา สาม สัปดาห์ หากลูกเรือทั้งหมดมีผลตรวจเป็นลบ ก็คาดว่าตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคมเป็นต้นไปจะให้บริการล่องเรือข้ามเกาะจำนวน ห้า เที่ยว โดยสามารถซื้อตั๋วผ่านบริษัททัวร์ ซึ่งเที่ยวแรกตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนแล้ว มีข่าวลือว่าประธานาธิบดีอาเมด โมฮัมเหม็ด โมฮามุดแห่งโซมาลีแลนด์ ประเทศในแอฟริกา เตรียมตั้งสำนักงานตัวแทนในไต้หวันและจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นพื้นที่โซมาลีแลนด์จะเป็นงอยของทวีปแอฟริกาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอยู่ทางตอนเหนือของประเทศโซมาเลีย ประกาศเอกราชจากโซมาเลียมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีพื้นที่ขนาด สามจุดแปด เท่าของไต้หวัน แต่ยังมีข้อพิพาทเรื่องดินแดนกับโซมาเลียอยู่ ทำให้จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติและองค์กรระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการ และยังไม่ได้เข้าร่วมกับสหประชาชาติด้วย อย่างไรก็ตามในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาจีนได้ขยายอิทธิพลไปยังเขตเศรษฐกิจในทวีปแอฟริกาตามยุทธศาสตร์ One Belt One Road ซึ่งก็จะให้ความช่วยเหลือประเทศดังกล่าวและสร้างความร่วมมือกันแบบพันธมิตร การที่ไต้หวันจะพัฒนาความสัมพันธ์กับโซมาลีแลนด์ นักวิชาการมองว่าคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอการกดดันและขัดขวางจากจีน คณะกรรมการถาวรในสภาประชาชนแห่งชาติจีนมีมติผ่านกฎหมายความมั่นคงฉบับฮ่องกงแล้ว โดยมีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงลงนามรับรองเพื่อประกาศใช้ ตามรายละเอียดทั้งหมด หกสิบหก ข้อในที่นี้แสดงชัดเจน ถึงบทลงโทษของอาชญากรรมร้ายแรง สี่ ประเภท เริ่มจากความผิดฐานแบ่งแยกประเทศ ที่รวมถึงการแยกฮ่องกงออกจากจีน แบ่งบทลงโทษเป็น สิบ ปีถึงจำคุกตลอดชีวิต หากเข้าไปมีส่วนร่วมอาจถูกจำคุก สามถึงสิบ ปีต่อมาคือการบ่อนทำลายอำนาจรัฐ โค่นล้มรัฐบาลกลางและรัฐบาลฮ่องกง ทำลายสาธารณูปโภค มีโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิต ถัดมาคือการก่ออาชญากรรมร้ายแรง การวางระเบิด ที่ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และการสมคบคิดกับกองกำลังต่างชาติ ซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติ ล้วนมีบทลงโทษจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีจนถึงตลอดชีวิตตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาภาพคนประท้วงตามย่านการค้ากลายเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนฮ่องกง จนวันนี้กฎหมายความมั่นคงฉบับฮ่องกงผ่านมติเห็นชอบ อิสรภาพและเสรีภาพในการชุมนุมประท้วงของฮ่องกงจึงถูกลดทอนลงไปอย่างมาก พรรคโปรดิโมคราซีนิยามว่านี่คือวันที่มืดมนที่สุดของฮ่องกง
誒，我會講係誒一國兩制嘅死亡證。
嚇，已經正式誒證明咗，或者亦都確認咗咧，一國兩制喺香港消失。
ชาวฮ่องกงจำนวนมากออกมาประท้วงอย่างเงียบๆตามย่านการค้าในช่วงค่ำคืนตำรวจจับกุมผู้ประท้วงได้จำนวนมาก วันที่กฎหมายความมั่นคงมีผลบังคับใช้ตรงกับวันก่อนครบรอบ ยี่สิบสาม ปีการคืนกลับสู่การปกครองของจีน ซึ่งทุกปีจะมีประชาชนออกมาเดินขบวนประท้วงอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ หนึ่งกรกฎาคมและถูกตำรวจเข้าปราบปราม
主打一个治安很好，
ในอนาคตคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศศาลฮ่องกงจะไม่มีอำนาจดำเนินคดีต้องส่งตัวไปที่จีนเท่านั้น
社会稳，那这个呢有利于外商来向这边投资，有利。
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีสัญชาติฮ่องกงหรือไม่ หากเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมฮ่องกงแม้แค่เปลี่ยนเที่ยวบินฮ่องกงก็อาจได้รับผลกระทบเช่นกัน สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กระจายไปทั่วโลก ส่งผลให้ตั้งแต่เดือนมีนาคม คณะการแสดงชื่อดังของประเทศแคนาดาอย่าง Cirque Du Soleil ต้องยกเลิกการแสดงระดับนานาชาติกว่า สิบ รอบ รายรับเป็นศูนย์ แต่กลับมีหนี้สินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตกอยู่ในสภาวะวิกฤต จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ตัดสินใจประกาศล้มละลาย และมีพนักงานหยุดพักโดยไม่ได้รับเงินเดือนกว่า สามพัน คน คณะการแสดงกล่าวว่ายังต้องรอคอยการปรับโครงสร้าง หลังจากนั้นจะมีการรวมตัวกันเพื่อทำการแสดงที่ยอดเยี่ยมต่อไป นอกจากนี้โรงละคร สี่สิบเอ็ด แห่งบนถนนบรอดเวย์นิวยอร์กก็ได้ประกาศยกเลิกการแสดงช่วงฤดูใบไม้ร่วงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และคาดว่าทั้งปีนี้น่าจะไม่เปิดทำการแสดงอีก ไฟของถนนบรอดเวย์ถูกปิดมาตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมหลังเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ว่าจะเริ่มคลายล็อกแล้วบางส่วน แต่ช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่ของสหรัฐกลับพบการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ดังนั้นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดระลอกสองจึงเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการแสดง